คบเพื่อนแบบนี้แล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอน ข้อหนึ่งให้เกียรติเราทั้งคำพูดและการกระทำ ข้อสองจริงใจกับเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อสามยินดีกับทุกความสำเร็จของเราไม่อิจฉาริษยา ข้อสี่ไม่เอาเรื่องของเราไปนินทาให้คนอื่นฟัง ข้อห้าไว้ใจได้แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ข้อหกมอบแต่สิ่งดีๆให้โดยไม่มีข้อแม้ ข้อเจ็ดซื่อสัตย์และจริงใจกับเราในทุกๆเรื่อง ข้อแปดกล้าพูดคุยเปิดใจแบบตรงไปตรงมา ข้อเก้าไม่จ้อง ข้อเก้าไม่จ้องแต่จะเอาผลประโยชน์ ข้อสิบคอยเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอ ขอบคุณที่แชร์และติดตามนะคะ